สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ RF One Piece ค่ะ คราวนี้เราก็จะมารีวิวโมเดลกันนะคะ แต่วันนี้เรามีสาวสวยมาเป็นแขกรับเชิญด้วย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จูนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ค่ะ แล้วก็มีงานอดิเรกคือสะสมโมเดลค่ะ เป็นแม่ค้าด้วย ขายของด้วย แล้วก็ยังเป็นแอดมินกลุ่ม One Piece ซื้อขายแลกเปลี่ยนประมูลเสนอราคาโชว์ของแท้เท่านั้นด้วยค่ะ
อืมในนี้นะคะเราก็มีโมเดลของจูนอยู่ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อจูนเพื่อซื้อโมเดลนี่ต้องติดต่อที่เฟซอะไรคะ
ก็ติดต่อได้ทางเฟซส่วนตัวของจูนเลยนะคะ ก็คือจูนชาลิดาค่ะ มีปัญหาก็ปรึกษาได้ค่ะ เรื่องซื้อขายอย่างเดียว
ค่ะ แล้วปกติจูนเนี่ยชอบสะสมแบบไหน ชอบตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ปกติจูนจะสะสมเฉพาะเปลูน่าค่ะ แล้วก็พวกผีพวกสัตว์น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวฟิกเกอร์ Ichiban kuji กันค่ะ เดี๋ยวให้จูนอธิบายฟิกเกอร์ชุดนี้ให้หน่อย
ค่ะ งานจับฉลากชุดนี้นะคะ ก็เป็นงานจับฉลากชุดใหม่ล่าสุดของเดือนมีนาคมเลยค่ะ จูนคิดว่างานจับฉลากชุดนี้ต้องมาแรงแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยได้รับผลโหวตตัวละครยอดนิยมสี่อันดับแรกเลยค่ะ
คือ Luffy เนี่ยได้อันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ได้อันดับหนึ่งค่ะ
แล้วตัวที่สองอะไร
ตัวที่สองให้ทายน่าจะเป็น
ซันจิเหรอ
ไม่ค่ะ คือตัวที่สองเป็นรอค่ะ
ฮะรอได้ที่สอง แล้วที่สามที่สี่
ใช่ ที่สามก็เป็น Zolo ต่อด้วยซันจิค่ะ
เป็นซันจิอันดับสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเซล่าไม่เคยเห็นเลยนะว่าข้างในเป็นยังไง กล่องใหญ่มากๆเลยอะ จูนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่างานจับฉลากคืออะไรเผื่อเพื่อนๆยังไม่ค่อยเข้าใจกัน
ค่ะ ได้ค่ะ งานจับฉลากนะคะ ก็เหมือนสอยดาวบ้านเราเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะลองงานจับฉลากก็ไปที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ไปตามเซเว่นหรือร้านค้าทั่วไป แล้วก็ซื้อฉลากได้ในราคา หกร้อย เยนค่ะ ถ้าได้รางวัลอะไรก็ไปรับได้ตามร้านฟิกเกอร์เลยค่ะ
อืมแต่คือรางวัลใหญ่ก็จะเป็น A B C D ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะไล่ไป A B C D ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมสุดยอดสุดยอด เท่มาก
ใช่
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยจริงๆนะ
อันนี้จูนก็เพิ่งเคยแกะกล่องมาดูเหมือนกันค่ะ ค่ะ งานจับฉลากนะคะ ก็จะมาออกมาเป็นชุดชุดชุดค่ะ ชุดละร้อยตัว โดยที่รางวัล A B C D เนี่ยจะมีอย่างละสี่ตัวค่ะ
อืมคือถ้าใครได้รางวัลใหญ่นี่ก็คือโชคดีใช่ไหม
ใช่
อยากอยากไปจับฉลากมั่งอะที่เมืองไทยน่าจะมีมั้งเนาะ
ที่เมืองไทยก็มีนำมาขายนะคะ ก็ซื้อได้ตามคิว
อ๋อ แต่มันไม่ลุ้นไง ถ้าเกิดไปเราจะได้ลุ้นนี่เสร็จแล้วหนึ่งตัวเท่มากเลยอ่ะ
<laughs>
สวยมากเลยค่ะนี่ตัวที่หนึ่งนะคะรางวัลรางวัลใหญ่อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะตัวที่สองกันเลยว่าจะเท่ขนาดไหน จูนช่วยแกะโซโลเซล่าชอบซันจิเซล่าขอแกะซันจิ เซล่าชอบซันจิมากๆเลยนะ
คุณก็ชอบโซโลมากๆเท่มาก
ซันจิเท่กว่า โอ้ยสวยทุกตัวเลยนะเนี่ย
ไซร่าชอบซันจิใช่ไหมคะ
ใช่ชอบชอบที่สุดอะแบบน่ารักอะเป็นผู้ชายแบบมีเสน่ห์
อืมก็ดีเลยนะคะ ตอนนี้เนื้อเรื่องหลักกำลังจะเข้าในเรื่องของซันจิพอดีเลยค่ะ
ดีแล้วแหละเพราะว่าซันจิไม่ค่อยออกเลยนี่ซันจิก็เสร็จแล้ว โอ้ยเท่ไหม
นี่ค่ะ
มีดาบมีดาบด้วยเจ๋งอ่ะ
ดาบ นี่ สวยๆเลย
นี่ต้องใช้ถาดอันนี้ ชอบชอบชอบตรงที่เขามีดาบ
อืม
ต้องต้องล็อกอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ดาบ
ใช่ดาบ ดาบต้องหันหน้าอย่างนี้
อือนี่เสร็จแล้ว วันนี้มาสลับที่กัน อย่าชอบทะเลาะกันเราต้องมาจับ มี action นิดหน่อย เท่สุดๆมาตัวสุดท้ายแล้วมาเลยอันนี้คือรอได้รับความนิยมอันดับสองนะคะบทเยอะมากมาที่หลังหนักกว่า
ค่ะ สุดท้ายรอ
อุ้ยอันนี้มีดาบอีกแล้ว
ก็ระหว่างรอไซร่าเปิดกล่องรอนะคะ เราก็มาพูดถึงรางวัลสุดท้ายค่ะ หรือ last one prize นะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ last one prize ค่ะ เป็นรางวัลสุดท้าย ก็พิเศษกว่าตัว A B C D อีกนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวละครลับหรือไม่ก็เป็นตัวสีพิเศษค่ะ
แกะเลย เราจะได้มาเปรียบเทียบกันว่าต่างยังไง รอก็เท่นะเท่ทุกตัวเลยอะ อืมเราเสร็จแล้วนะคะ
โอ้สวยมาก
เท่ทุกตัวเลยนะ ไหนดูหน่อยอยากเห็น
นี่ค่ะ
ไหนสี
สี ลูฟี่ผิวดำ
คือผิวดำ เหมือนเปื้อนฝุ่นอะไรประมาณนี้ป่ะ สีมันจะเข้มขึ้น เสื้อสีก็จะเข้มขึ้น แต่คือเป็น ท่าเดียวกันเลย
ท่าเดียวกันแต่เปลี่ยนสี
ใช่แต่คนละสี ใช่ ก็เสร็จแล้วนะคะ จากลูฟี่คุกฝุ่นไฟไหม้ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ ทั้งห้าตัวค่ะ ส่วนของรางวัลอื่นๆก็จะเป็นของรางวัลยิบย่อยอะเนาะ
ใช่ภาชนะแก้วอะไรแบบนั้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องจูนชลิดามากเลยนะคะ ที่มาร่วมกันรีวิวค่ะ คราวหน้ามีโอกาสมาแต่งคอสเพลย์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง RF Reptile Factory กันด้วยนะคะ ยังมีอีกหลายตัวเราจะเอามารีวิวกันค่ะ วันนี้ก็หมดแล้ว ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ